ส่งลูกติดสามี3คนจนได้ดี ตั๊กศิริพรถูกยกเป็นเมียดีเด่น ตลกชื่อดังนุ้ยเชิญยิ้มที่มีผลงานในวงการบันเทิงมานับไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นหนัง ละคร เพลง รวมถึงงานพิธีกรตลกหนุ่มคนนี้ก็ผ่านมาหมดแล้ว เป็นที่รู้จักกันว่าเขานั้นได้แต่งงานกับนักร้องสาวสวยเสียงดีตั๊กศิริพร ทั้งคู่มีลูกชายด้วยกัน1คนคือน้องภู เป็นคู่ที่เรียกได้ว่ารักกันนานอีกคู่ มีภาพหวานออกมาให้เห็นอยู่ตลอด นอกจากจะมีภาพหวานแล้ว ยังมีภาพครอบครัวออกมาบ่อยๆ และครอบครัวของเขานั้นไม่ได้มีเพียงน้องภูคนเดียว เพราะที่จริงแล้วบ้านนี้มีลูกถึง4คน แต่อีก3คนเป็นลูกจากแฟนเก่าของนุ้ยนั่นเอง ซึ่งนุ้ยได้พามาอยู่บ้านด้วย เพราะตอนนั้นลูกยังเล็กและติดเขามาก ทุกคนในบ้านเข้ากันได้ดี สาวตั๊กดูแลลูกทุกคนของนุ้ยเหมือนกับเป็นลูกแท้ๆ ไม่เคยขาดตกบกพร่อง จนสามีอย่างหนุ่มนุ้ยต้องขอชื่นชมในความใจกว้างของสาวตั๊กและความผูกพันที่ได้ดูแลมาตั้งแต่ยังเล็ก ก็ทำให้เขานั้นรักทุกคนมากขึ้นทุกวัน สิ่งไหนที่ไม่ดีก็คอยตักเตือน คอยสอนการใช้ชีวิตต่างๆ ส่วนทางด้านลูกจากแฟนเก่าของนุ้ยทั้ง3นั้นก็ดูแลและเอ็นดูน้องภู ลูกชายของตั๊กกับนุ้ย จึงทำให้อยู่ด้วยกันได้ คุยกันได้ทุกเรื่องเหมือนพี่น้องทั่วไป คอยช่วยเหลือและให้กำลังใจกันเสมอ และทุกคนก็เรียกตั๊กว่าแม่ จนกลายเป็นคุณแม่ลูกสี่ไปแล้ว ซึ่งนุ้ยภูมิใจในภรรยาของเขามาก ทั้งเก่งสวยและใจดี เรื่องราวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้ทั้งคู่ใช้ชีวิตรักกันได้ยืนยาวกว่า 20 ปีแล้ว